ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ ลองมาติดไอ้สายวิอากาศ VR7 ดู ก็รับใครไม่ค่อยได้นะเพราะว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองห่างจาก repeater ประมาณ ทางรถยนต์ประมาณ150กิโลเมตร140กิโลประมาณโดยประมาณ จากจังหวัดเชียงรายถึงอำเภอเชียงของ มีแต่เพื่อนๆทางโซโล่ คุยกันอยู่แอนดี้ standby อยู่บนโต๊ะ VR7 VR7 ได้รับ เป็นบางวันบางวันก็รับ ได้ระดับ2ระดับ3 VR7 ส่วนมากเวลาจะ สนทนากับเพื่อนๆก็จะไปที่ สถานี สายอากาศยากิ ซูเปอร์ชิงหลิว เดี๋ยวจะส่องให้ดู ซูเปอร์ชิงหลิว สายอากาศยากิ สูงอยู่ประมาณ8เมตร สูงอยู่ประมาณ8เมตร สถานีวิทยุก็จะเข้ามาตรงนี้ แย่เข้ามาตรงหน้าต่าง ก็จะมองเห็นอยู่ มองเห็นสถานีวิทยุอยู่ นี่คือห้องวิทยุของผม เดี๋ยวผมจะไปลองไปเปิดดู ว่ารับใครได้มั่ง <coughs> นี่คือสถานี น้อยๆบนโต๊ะ คำนวณเลข <laughs> ที่โฮมอะที่โฮมของ Echo 22 Zulu Hotel Oscar นี่ห้องวิทยุจะเป็นห้องวิทยุ วันนี้คง ดู สายอากาศ สายนำสัญญาณเพียบเลย ห้องวิทยุ มีทั้งไมค์เครื่องแดงไมค์เครื่องดำ Yaesu 2980R Spender อะไรนะ 581 DTV ที่เราว่าและที่เราเคยพูดได้ไงว่า 581 ดูทีวีนั่นแหละ Power Supply 30 แอมป์ก็เปิดตรงนี้ดู เปิดละ รับใครได้มั่ง มาดู 13.8 โวลต์ 144950 คือช่องตรงไป repeat ดีกว่า 1456625 repeater เชียงราย ช่อง memory ไว้ที่ช่องหนึ่ง ลองกด key ดูนะเรากด key ดู เรากด key ดูนะครับ ว่าจะผ่านไหม เอาลองกด key ดูแล้ว report กลับมา 4 เมล็ด <coughs> สวัสดีครับ contact ครับ เพื่อนสมาชิก Hotel Sierra Five Alpha Romeo Echo Two Two Zulu Hotel Oscar อำเภอเชียงของครับ
สวัสดีครับผม ลุงว่าวันวายเอเจครับ
ครับครับครับมาใหม่ครับ กดคีย์เบียดกับท่านใดมาไม่รู้เนาะ ไอ้ต้นเคครับ สถานีในหน้าขออนุญาตอีกรอบหนึ่ง
Hotel Sierra One Yankee Hotel Juliet ครับสวัสดีลุงวาด
Hotel Sierra One อะไรนะผมลืมละ Yankee Hotel Juliet
ถูกต้องวันวายเอเจเมื่อก่อนอยู่ดอยหลวงอ่ะได้คุยกับท่านนะตั้งหลายปีแล้ว
อ๋อ อยู่ดอยหลวง อ๋อ ที่มี เลี้ยงหมาน้อยนั่นเหรอ
นั่นแหละตอนนี้ผมย้ายมาอยู่นี่แล้วผางามเวียงชัยเนี่ย
อ๋อ อยู่ตรงผางามนี่เหรอ อ๋อ อยู่ตรงที่ลูกกระบาด หล่นลงมาอยู่กลางนานั่นเหรอ
ไม่รู้เขาเรียกบ้านหัวฝายเนี่ยตำบลผางามเวียงชัยติดกับบ้านทุ่งยั้ง
<laughs> นั่นแหละ ผมเห็นไอ้ ผาตรงเป็นผาหินทั้งลูกเนาะผมว่าลูกกระบาดมันหล่นมาอยู่ตรงนั้น <laughs> สงสัยจะหลายหลายร้อยล้านปีมาแล้วมั้ง <laughs> เอาครับครับสวัสดีครับท่าน Hotel สรวัน Hotel Juliet อะไร ตัวแรกอะไรนะท่านลืมละ
Yankee Hotel Juliet ครับ ทาง ZHO เมื่อก่อนผมขึ้นมาแรกๆเลยได้คุยกับท่านสถานีแรก
ใช่ใช่ผมตอนนั้น ผมยังแนะนำท่าน ไซโนยังไปถอยสายอากาศของท่านมาต้นหนึ่งเลยเห็นแกคุยแกคุยให้ฟังอยู่นะแต่แกพูดให้ผมฟังอยู่ ท่านหัวหน้าที่ดินนะ ไซโน
โอ้ยนึกว่าใครผมจำไม่ได้นะผมเอาไปส่งให้เชียงแสนไง รู้สึกจะเป็น V24 มั้งผมมีเหลืออยู่หรือ58 2ชั้นก็ไม่รู้นะผมจำไม่ได้
น่าจะเป็น582ชั้นท่าน เอาไปส่งให้ตอนนั้นน่ะโอ้นั่นน่ะไฟโนนั่นน่ะ ลืมเลยเหรอ ไฟโนครับนั่นน่ะแกก็ไปไปมามาแถวแถวเชียงรายฮะ เป็นหัวหน้าที่ดินอยู่แถวๆนี้แหละแล้วเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะย้อนกลับไปเชียงใหม่แล้วล่ะ
โอ้นี่ถ้าท่านไม่พูดนี่ผมจำไม่ได้เลยนะเนี่ย แต่ผมเคยคุยกับแกบ่อยนะไฟอีโนนะ สมัยตอนที่ผมก่อนดอยหลวงผมก็ย้ายไปอยู่วัดอยู่แถวถ้ำพระเชียงรายนั่นแหละ ผมก็คุยกับแกบ่อยไง ตอนนั้นแกใช้มิวเซเว่นเลย แต่มาผมเลยเอาเสาไปส่งให้แก
นั่นแหละไป แกสงสัยแกก็จะลืมท่านนะมั้งเนาะ ต่อไปถ้าแกขึ้นมาอีกก็ ลืมหรือยังตอนนั้นผมเอาสายอากาศไปส่งให้ท่านที่เชียงแสนเนาะ แกคงจะถึงบางอ้อเนาะ <laughs> ต่างคนต่างลืมมันเนาะ
นั่นแหละพอท่านไม่พูดนี่ผมจำไม่ได้เลยนะ ส่วน V24 อีกต้นนึงนี่ผมให้ 4FY ไปไงแกไปขึ้นที่ร่องหวายมั้ง แล้วแกก็ให้เสายาเซเว่น ไอ้ วิบหักมาให้ผมไงผมก็เอามาติดกาว2 ตันเนี่ยไอ้วิบที่ตรงช่วงพับมันหักไงใช่ไหม แล้วตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ตอนนี้
โอ้เนาะ ไม่ค่อยได้คุยกันนานเห็นแต่ในไลน์ ของท่านก็เห็นแต่ในไลน์เนี่ยถ้าผมไม่ พูดออกมาท่านยังจำไม่ได้ว่าเนาะเคยคุยกันบ่อยแล้วนี่ยังไม่รู้ว่า เคยเอาสายอากาศไปส่งให้แก แกก็จะลืมท่านนะเนาะ
นั่นแหละแกก็คงจำไม่ได้หรอกว่าเป็นผมไม่ใช่ใช่ไหม
เอาละเอาละทีนี้ถ้าแกมาก็ลื้นฟื้นขึ้นมาใหม่นะ คงจะร้องอ้อนะ
หรือฟืนนะผมก็ไปไหนไม่รอดแล้ว อะไรหลงมาอยู่เชียงรายแล้วใช่ไหม หนีจากดอยหลวงก็ไปอยู่นั่นแหละในเมืองหนีจากในเมืองก็มาอยู่นี่แหละผางามเวียงชัย
โอ้ครับครับหัวฝายเนาะโอ้หัวฝายอยู่ตรงนี้นี่เองผมนึกว่า อยู่ทางเชียงราย เนี่ยก็มีคนทางหัวฝายนะไปเป็นสะใภ้อยู่ตรงโน้นนะเวียงแก่นนั่นน่ะคนหนึ่ง ผู้หญิง
เชียงของผมก็เคยไปนะไปส่งหมานะ เพราะว่าจากตรงนี้มันไปง่ายไงใช่ไหมจากหัวฝายไปเชียงของมันง่ายไปทางพญาเม็งรายนะ
ใช่ผมก็อยู่บ้านเขียบ้านที่พระนอนอยู่ติดถนนน่ะ บ้านเขีย จากม่วงเจ็ดต้นเนาะจากบ้านหวายม่วงเจ็ดต้นก็ ผ่านมาก็ถึงบ้านเขีย บ้านเขียบ้านใหม่เจดีย์บ้านสารพีอะไรเนี่ยต่อไปก็เป็นน้ำมงน้ำมะ ไม่ใช่แล้วช่วงนี้มันโควิดนะเราก็เลยไม่อยากให้ อายบอลกันไม่อยากให้มาแวะหากันเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันลำบากเนาะก็กลัวกลัวเนาะ
เอาอะไรได้ QSO ก็โอเคท่านนะ อะไรนะวิสมัครเล่นอยู่ตรงไหนก็ต้องขึ้นความถี่
ใช่ใช่เราคุยกันทางความถี่นี่สบายสบายแล้วแต่ถ้าไอบอลกันมันก็เป็นมีผลกระทบเนาะ มันจะมีผลกระทบต่อครอบครัว แม่บ้านของผมก็ไปทำงานอยู่บ้านหลานนะมีเด็กเล็กเด็กน้อย แต่เพื่อนเพื่อนไอบอลกันบ่อยๆเขา ก็จะสั่งให้หยุดไม่ให้ไปทำงาน อะไรประมาณนี้มันกระทบกระเทือนกันเลยว่าเอ้ยไม่ต้องไอบอลก็ได้เดี๋ยวให้มันห่างๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะผมก็ว่างั้นนะว่าตามความจริงอะเนาะ
นั่นแหละไอเราก็ไม่ค่อยกลัวหรอกแต่พวก XYL เนี่ยแกเป็นห่วง
ใช่ใช่ เขาไปทำงาน บ้านแม่บ้านเป็นแม่บงแม่บ้านอยู่แถวๆบ้านป้าบ้านลุงอะเนี่ยก็บ้านป้าบ้านลุงเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย หลานๆเขาก็มีบ้านอยู่แถวๆบ้านดูเนี่ยเขาก็ไปไปมาๆอยู่ ว้ามีลูกเล็กเด็กแดงกันเลย กลัวมันจะกระทบกระเทือนไปหลาย หลายครอบครัวก็เลยไม่ได้ไอบอลกัน
บ้านใต้นี่ก็อยู่ทางขุนตาลไหมท่าน
บ้านต้าก็มาทางขุนตาลนะมาสามแยกบ้านต้า ออกสามแยกบ้านต้าก็เลี้ยวซ้ายไปทางขุนตาล เข้าสีเข้าตำบลบุญเรืองเข้าเชียงของไปเลย
มีสาวหัวฝ่ายไปเป็นสะใภ้อยู่นู่น
อ่ะของท่านเหรอ อยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่บ้านตา
อ๋อบ้านต้าก็จากพญาเม็งรายมาก็ไม่กี่โลเองอ่ะ มาถึงสามแยกบ้านต้า สามแยกตรงนั้นเป็นสี่เลนแล้วอ่ะ
ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นั้นนะเคยไปส่งหมาที่ลูกค้าเขาจ้าง
ใส่ไปแค่บ้านต้านะมั้งเนี่ยสงสัยไม่ได้วิ่งจนถึงเชียงของมั้ง
ไปถึงนะก่อนจะถึงแยกเวียงแก่นใช่ไหมมันมีแยกที่ไปเวียงแก่นใช่ไหม
ใช่สามแยกท่าเจริญนั่นแหละตรงป้อมตำรวจตรงหัวสะพานข้ามแม่น้ำอิงตรงนั้นแหละ ไปเวียงแก่นอีก27 กิโล ท่านเอชวัน Hotel Juliet Yankee ไม่ค่อยจะลืมตัว Y อยู่เลย Yankee Hotel Juliet Echo Two Two Zulu Hotel Oscar เชียงของโอ้ แสงแดดระดับ4เลยอ่ะ
ผมระดับ2นะ 422 ZHO
พอดีผมเปิดหน้าต่าง <laughs> เดี๋ยวนี้ผม โอ้ย13 นาทีเลยเหรอคุยกันไหมเนี่ยผมบันทึกวิดีโอด้วยเนี่ย ว่าจะลง YouTube อ่ะเนี่ย <laughs> ยังไงก็ขอแค่นี้ก่อนเนาะ13 นาที14 นาทีแล้วท่าน Hotel Zero One Yankee Hotel Juliet Echo Two Two Zulu Hotel Oscar เชียงของครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมปิดวิดีโอแล้วก็ต่อกันนะต่อก็ได้
อ้าว QU 73ครับผม Echo 22